สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เรามาอยู่กันที่บ้านของคุณอานงครับ ที่สวน JK เกษตรฟาร์มครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมครับ เป็นแม่วัว สวยๆครับ และก็พ่อวัวครับ งามๆครับ วันนี้กับช่วงบรรยากาศเย็นๆครับ ให้เดินเลาะหญ้าครับ แถวคอกครับผมวันนี้ ถือโอกาสมาเยี่ยมชมครับผมวันนี้ครับ สำหรับ พ่อวัวครับตัวนี้ก็เป็นเจ้าสอนรามครับ SK 520ครับ ทายาทของไอ้มดแดงครับ ส่วน แม่วัวครับจะเป็น ลูกผสมนะลูกพี่เนาะ ลูกผสมครับนี่ครับเป็น แม่ทับทิมครับ
9 เดือนละ
ที่ตั้งท้องได้9 เดือนนะครับ
น่าจะไม่เกิน
วันคลอดวันไหนจ๊ะ
น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนะ
สิ้นเดือนครับ รอดูครับผมเดี๋ยว วันคลอดเรามาติดตามรับชมกันครับ อันนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศเย็นๆครับผม ให้เลาะหญ้าครับ
<laughs> ดูครับ
นี่ครับ ครอบครัวเล็กๆครับ ที่มีวัวงามครับ ให้ได้เยี่ยมชมกันครับ
โอ้มัน มีเท่าไอ้ทับทิมแล้วเหรอ มันสูงไปทับทิมแล้วเหรอ
นี่ครับ พ่อวัวที่มีความสูงกว่าแม่วัวแล้วครับ
ไม่ใช่มันสูงกว่าแล้วนะ
อายุเท่าไหร่แล้วนะพี่
ไหน
สอนรามเนี่ย
13แล้ว
นี่ครับ23 เดือนครับ ที่
สูงไหมสูง เลยกันนะ
สูงกว่าครับ
ขนาดดูทุกวันนะยังแปลกตาทุกวัน
นี่นะครับเป็นเจ้าของครับที่มีวัวงามครับ วัยรุ่นสร้างตัวครับ
ลูกผสม
อีกคนครับผม
เดี๋ยวเฉยก่อน
มีวัวดีครับมีใช้ไปกว่าครึ่งครับ นี่ครับเป็นการหยอกล้อกันครับนี่ครับ ใครสนใจครับที่จะมาเยี่ยมชมวัวก็ติดตาม กันได้ครับที่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับเป็นของ ช่องของคุณณนงครับ แล้วก็ฝากช่องนี้ครับ Surin Farm พาทัวร์ครับผม
สีมันเข้มทุกวันนี่ เห็นไหม
เข้มครับเข้ม เปลี่ยนสีครับ
ไม่จางนี่ดิ เดี๋ยวผลงานน่าจะปีหน้านะ
ใช่ครับผม
งานออกปีหน้า
นี่ครับ กับวัวสวยๆลักษณะนี้ ตามตำรับตำราครับไว้เก่าครับ ที่ชอบในการเลี้ยงวัวครับ
เก็บผลงานปีหน้า
ติดตามดูครับนี่ครับ ผลงานของ เจ้าสอนรามครับ และก็ คุณแม่ทับทิมครับที่ตั้งท้องกับเจ้าหมูทองครับ เราติดตามกันดูครับว่า ลูกเขาจะเป็นเช่นไรครับ เพราะว่า คุณแม่ถือว่า หลักหกได้ครับ ผมบอกเลยครับผม
น่าจะมีสัก5 ตัวเนาะ มันเข้มว่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง ฝากให้กำลังใจ ฝากแชร์ให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ